ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
นั่นไง
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
กูว่าละ
เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
อีเทค
ร้องได้ช่วยกันนะจ๊ะ
พูนี่นี่นี่
เสื้อสีชมพูมาลูกมา
นี่นี่นี่ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่เหรออันนี้ตัว
อุ้ย
ตัวแม่
แม่
นี่นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมาขึ้นไม่ได้เหรอ ทำไมขึ้นไม่ได้ตัวหนูแค่นี้เองนะลูก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
หนูทำได้เชื่อแม่
เดี๋ยวหน้าที่ผมเองหน้าที่ผมเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอออุ้ยโอ้โหโอ้โหเอ้าเอ้า
โอ้โห โอ้โหมีกระดึ๊บด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนเนี่ยเป็นตัวแทนของเด็กบัญชีหนูต้องทำให้ดีแล้วถ้าฝนเต้นดี
ฮะ เออ เออ
ขอให้เด็กบัญชีส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเชียร์ด้วย
โอ้โห
มีเอเมนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยส่งทางไหน
ขอดนตรีให้น้องฝนหน่อยค่ะ
โคตรโบราณเลย ไปไปไป โอ้โห บัญชีบัญชีเสียงเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ โอ้โห โอ้ยโอ้โห หนูชื่อบีมค่ะ จากระยองฮี โอ้ย ไม่เขา เฮ้ยเฮ้ยมาเลยโดนตีมาเฮ้ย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  โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว ถามอ้ำเลยดีกว่า มันเป็นลุกหรือเป็นรับเนี่ย
อ้ำขอบคุณนะ
เออ
หนูเต้นแค่เนี้ย
เออ
หนูต่อชีวิตพี่ได้อีกสามปี
อย่าเรียกพี่มึงเราต่อชีวิตป้าได้ยาวเลย
น่ารักเนอะ
กูรักเขากูรักเขา
มึงจับไว้ทำไมเนี่ย
กูก็กูก็รักเขา
กูอยากได้
กูได้แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมึงสามคนไปเล่นตรงนู้นไป
วันนี้มันแต่งตัวมาในธีมอะไรคะวันนี้
ไปเวท ไปเวท
อ๋อหมายถึงจะใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้เหรอ
อ๋อ
มึง
มันบางทีมันไอ้ก็ได้มันก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ไงเออโอ้โห
มีมีใครกว่ามีใครกว่านี้อีกไหมคะ
เฮ้ยแต่ โอ้โห
ไม่ได้โอ้โหกูสะพายกระเป๋าทำไมเนี่ย แดนเซอร์ผู้หญิงดูแลน้องหน่อย
เออ ใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอบช้ำจะนำมาไปสู่ตาวันนี้ลำไหลเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา เอาขอเสียงสหายหน่อยเลย